สามีหลวงไม่เชื่อหนุ่มกะลาเป็นบ้านน้อย เชื่อเมียไม่เคยเป็นน้อย สามีตัวจริงยังไม่ฟ้องหนุ่มกะลา เชื่อใจตั้มพ่อของลูก จ๊ะโอ๋งามพริ้ง ปักใจภรรยาไม่เป็นเมียน้อย กำลังเป็นกระแสถูกพูดถึงอยู่ในขณะนี้สำหรับจ๊ะโอ๋งามพริ้ง เจ้าของแบรนด์ดังงามพริ้งพันล้าน โดยจ๊ะโอ๋มีชื่อจริงว่าปริศนาศรีตระโชติอายุปัจจุบัน สามสิบสอง ปี หนัก สี่สิบแปด สูง หนึ่งร้อยหกสิบ สถานะตอนนี้ยังโสด ซึ่งเธอได้ทำงานมานานแล้วกว่า ห้า ปี ปัจจุบันมีบ้านสองหลัง รถ ห้า คัน บ้านพักตากอากาศอีก สาม หลัง และคอนโดอีกหนึ่งห้อง เรียกได้ว่าเป็น ซี อี โอ สาวที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบลงง่ายๆ เมื่อเพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าวได้ออกมาแฉเพิ่ม โดยมีการโพสต์ภาพของ ซี อี โอ สาวกับชายปริศนา พร้อมเขียนข้อความว่าเมื่อวานเราทิ้งท้ายปริศนาไว้ มิตรสหายเคยเห็น น้อยซ้อนน้อยไหม เวิ้งหลายคนก็งงว่าคืออะไร น้อยที่หนึ่งคือ ซี อี โอ ไปยุ่งกับผัวเขาเท่ากับเมียน้อย น้อยที่สองคือพี่หนุ่มไปยุ่งกับเมียเขาเท่ากับผัวน้อย น้อยทั้งสองมาอยู่รวมกัน เท่ากับน้อยซ้อนน้อย น้อย วี เอส น้อย หรือเราทั้งคู่คือน้อยนั่นเอง ปลอคำถามคือพี่หนุ่มรู้ไหม รู้ไหมว่าเขามีลูกมีผัวอยู่ที่ลพบุรี ถ้าคุณรู้อยู่แล้วมันคือโคตรแปลกจริงๆ ใดๆคือเราสงสารเด็กของทั้งสองฝั่งมากๆ และล่าสุดแห่เม้นสนั่น ฟังเมียมากกว่าพ่อแม่โอ้ยสูจบยากแล้วงานนี้ จูนฟ้องสิบล้านมือที่สาม จับตาล่าสุดสามีมือที่สามฟ้องหนุ่มกะลา ไม่เชื่อมีมีกิ๊ก วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้หญิงเป็นเพศที่ hardcore โพสต์ข้อความว่า โอละพ่อ จูนฟ้องมือที่สามสิบล้าน ต่อมามีข่าวว่ามือที่สามหนุ่มกะลา มีผัวลูกแล้ว ล่าสุดแววๆมา ผู้ชายฝั่งมือที่สามจะฟ้องนักร้อง แฮชแท็กจับตาดูกันว่าจะชัวร์ไหม ก่อนจะโพสต์อีกเป็นประเด็นร้อนแรงตามมาที่ว่า อะไรนะ ผัวไม่เชื่อว่าเมียมีกิ๊ก ไม่เล่นโซเชียล ฟังเมียมากกว่าพ่อแม่ โอ้ยสู พร้อมคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยว่า ตูจะบ้าตายรายนาที ล่าสุดทางด้านสามีตัวจริง นามว่าตั้ม ก็ได้ออกมาบอกว่ายังไม่ได้มีการคิดฟ้องร้องใดๆ เพราะเชื่อว่าภรรยาไม่เคยนอกใจ และเป็นน้อยใคร งานนี้เรียกได้ว่าต้องดูกันยาวๆค่ะ ว่าบทสรุปของเรื่องน้อยๆจะจบลงอย่างไร